สวัสดีค่ะ Topsib เบียน เวลาคนเราเกิดเหตุไม่คาดฝัน อาจจะช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง แต่ในกรณีของสัตว์โลกน่ารัก พวกมันไม่สามารถพึ่งตนเอง หรือเพื่อนๆได้เสมอไป จึงต้องขอความช่วยเหลือจากมนุษย์ โดยไม่ลืมขอบคุณ หรือแสดง reaction ที่ดีต่อใจ แต่ละตัวจะทำอะไรน่ารักจนคนเราใจฟูได้แค่ไหน ไปดูกันเลย หนุ่มใหญ่ช่วยลูกสุนัขจากจระเข้ด้วยมือเปล่า ขอเตือนไว้ก่อนว่าเคสนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัว ห้ามเลียนแบบเด็ดขาด เพราะอันตรายมากๆ โดยเป็นชายสูงวัยคนหนึ่งที่ได้ยินเสียงลูกสุนัขร้องขอความช่วยเหลือ และพบว่ามันกำลังจะโดนจระเข้เขมือบ จึงรีบลุยน้ำเข้าไปช่วยทันที ด้วยการจับไอ้เข้ขึ้นมาแล้วง้างปาก ออกนานกว่า ยี่สิบ วินาที จนกระทั่งเจ้าหมาน้อยเป็นอิสระ รีบวิ่งหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต โชคดีนะที่เขาไม่เห็นซะก่อน ไม่อย่างนั้นมันคงไปวิ่งเล่นในท้องเจ้าเข้เรียบร้อยแล้ว นกอินทรีหัวล้านได้จะงอยปากเทียม สำหรับนกทุกชนิด อาวุธและอุปกรณ์ล่าเหยื่ออย่างจะงอยปากถือว่าสำคัญมาก หากขาดมันไปย่อมหมายถึงความอยู่รอด แต่เจ้าตัวนี้ถือว่าโชคร้ายมาก เพราะมันถูกใครบางคนจัดการซะจนอวัยวะสำคัญจนหักเสียหาย ออกล่าหากินไม่ได้ จนกระทั่งมีกลุ่มคนใจดีเหล่านี้ไปพบเข้า จึงนำมันมารักษาและช่วยเหลือด้วยการทำจะงอยปากขึ้นมาจากเครื่องพิมพ์สามมิติ เลยทำให้นกอินทรีตัวนี้กลับมามีอวัยวะที่สวยสมบูรณ์ และกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ แม้มันจะไม่ได้แสดงความขอบคุณโดยตรง แต่คิดว่ายังไงก็ต้องซึ้งใจที่มนุษย์ช่วยเหลือมันไว้แน่ๆ ลูกสล็อตติดอยู่ในซอกหิน สงสัยลูกสล็อตตัวนี้คงจะเล่นซนไปหน่อย เลยมาติดแหงกอยู่ในซอกหินบริเวณชายหาดแห่งหนึ่งในคอสตาริกา ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือเป็นระยะระยะ หวังว่าจะมีใครใจดีผ่านมา และก็มีคนเข้าไปช่วยจริงๆ จึงอยู่ร้อง ยอมให้ชายคนนี้อุ้มไปแต่โดยดี เขาจึงพามันไปส่งที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ให้ช่วยดูแล หากสังเกตจากสีหน้าและแววตาของเจ้าสล็อตน้อย คุณจะเห็นเลยว่ามันดีใจไม่น้อยที่มีคนมาช่วย และคงอยากจะขอบคุณหลายๆครั้ง แต่ถ้ามันพูดได้จริงๆแล้วก็ ตัวใครตัวมันแล้วกันนะ กระรอกขอดื่มน้ำจากมนุษย์ ถึงหน้าร้อนทั้งทีไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือมนุษย์ก็ต้องการน้ำเย็นๆชื่นใจเพื่อดับกระหาย แต่ครั้งนี้คิดว่าเจ้ากระรอกน้อยตัวนี้คงจะขาดน้ำมากๆ พอเจอมนุษย์ใจดีผ่านมาจึงรีบเข้ามาหาและทำท่าขอน้ำขวดที่อยู่ในมือของชายคนหนึ่ง ตอนแรกเขาทำเป็นเดินหนีเพื่อดูปฏิกิริยาของมันว่าจะทำยังไง ก่อนจะยอมเปิดขวดน้ำและป้อนให้แต่โดยดี แน่นอนว่ากระรอกรีบดื่มน้ำอักๆจนหมดขวด จากนั้นยืนอยู่แป๊บหนึ่งเหมือนจะขอบคุณแล้วหันจากไป มารยาทดีแบบนี้จะดื่มอีกสักขวดสองขวดก็ได้ ไม่ว่ากันจ้า ลูกลิงติดอยู่ใต้ต้นไม้ ไม่รู้ว่าเจ้าตัวเล็กนี้เป็นเล่นโซหรือทำท่าไหน ถึงติดอยู่ใต้ซากต้นไม้ได้ละเนี่ย ร้อนถึงเหล่ามนุษย์ที่ต้องมาช่วยกันยกกิ่งไม้บางส่วนออกไปก่อน จากนั้นจึงใช้เลื่อยธรรมดา ค่อยๆตัดออกทีละนิด พยายามเลี่ยงไม่โดนตัวมันมากที่สุด แล้วใช้ไม้อีกท่อนหนึ่งงัดให้เกิดช่องว่าง จนในที่สุดลูกลิงก็เป็นอิสระ โดยตอนที่เขาปัดเศษไม้ออกจากตัวให้ เจ้าลิงน้อยหลับตาพริ้ม เพลินกันไปเลย ช่างดูน่ารักและทำให้ใจฟูกันสุดๆ สุนัขเดินมาหาเภสัชกรให้รักษาแผล คลิปนี้ถึงกับทำให้หลายคนอมยิ้มกับความน่ารักแสนรู้กันเลยทีเดียว เมื่อสุนัขจรจัดตัวหนึ่งเดินเข้ามาในร้านขายยาแห่งหนึ่งที่อิสตันบูล เมื่อเภสัชในร้านเห็นเข้าจึงรีบเข้ามาดู พบว่ามันได้รับบาดเจ็บ จึงหายามาหยดล้างแผลให้ ซึ่งเจ้าสุนัขแสนรู้ตัวนี้ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ด้วยการยกขาหน้าวางบนมือให้อีกฝ่ายทำแผลให้ พร้อมกับนอนตะแคงให้เธอตบท้องเบาๆ ช่างเป็นการขอบคุณมนุษย์ที่น่าเอ็นดู และดีต่อใจมากจริงๆ นกคู่ป่าติดอยู่ในตะแกรงกระจังหน้ารถ ใครจะไปคิดเลยว่านักล่ายามวิกาลอย่างนกคู่วันดีคืนดีจะพลาดท่าไปติดอยู่ในตะแกรงตรงกระจังหน้ารถยนต์ได้ จนเจ้าของมาเจอแล้วรู้สึกเหมือนมีอะไรผิดปกติ พอเปิดดูถึงได้รู้ว่ามีนกคู่ป่านั่งตาปิบๆอยู่ในนั้น จึงอ้าตะแกรงและค่อยๆนำมันออกมา ดูสิคะ มันคงจะกลัวมากๆ จึงได้นั่งนิ่งไม่ไหวติงอยู่อย่างนั้น หลังจากเช็คว่ามันไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร จึงนำใส่กล่องไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ มันจึงบินออกไปด้วยความดีใจ โดยไม่ลืมส่งเสียงเล็กๆ ราวกับว่าเป็นการขอบคุณมนุษย์ด้วย ช่วยนกกระจอกเทศจากคลองน้ำแข็ง สัตว์ฝีเท้าจัดจ้านทุกย่านที่วิ่งไปอย่างนกกระจอกเทศ วันดีคืนดีก็เกิดความพลาด จนตกลงไปในคลองที่เป็นน้ำแข็งได้ เอางานนี้ต่อให้ขายาว วิ่งอย่างห้าวขนาดไหนก็ไม่รอด หนาวก็หนาว จะทำยังไงได้บ้างเนี่ย จนในที่สุดพนักงานสวนสัตว์เห็นเข้า จึงเกณฑ์คนมาช่วยเหลือ โดยมีผู้กล้าคนหนึ่งยอมลุยไปช่วยประคอง จนเจ้านกกระจอกเทศก็ปีนขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย แม้มันจะไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมา แต่คิดว่าในใจมันก็รู้สึกขอบคุณอยู่ดี แม่ช้างร้องขอให้ช่วยลูกขึ้นจากบ่อโคลน บ่อโคลนถือเป็นสถานที่อันตรายเสมอสำหรับสัตว์ โดยเฉพาะลูกสัตว์ตัวน้อย ลองได้ตกลงไปแล้ว หาทางขึ้นยากมาก แม้กระทั่งแม่ของมันเองก็ไม่รู้จะทำยังไง จึงส่งเสียงร้องเพื่อใครผ่านมาช่วยได้ ปรากฏว่าทีมช่วยเหลือผ่านมาพอดี จึงช่วยกันนำลูกช้างขึ้นมา แล้วพามาเดินไปตรงที่แห้ง ปล่อยให้แม่ช้างกลับเข้ามาหาลูกน้อย ทั้งคู่ทำท่าเหมือนกอดและปลอบกันอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่แม่ช้างจะหันหน้ามามอง เหมือนขอบคุณทีมงาน และเดินจากไป ช่างน่าประทับใจสุดๆไปเลย โคอาล่าขอความช่วยเหลือจากไฟป่า เรื่องก็มีว่าคู่รักนักท่องเที่ยวคู่นี้ได้ขับรถผ่านพื้นที่ที่เกิดไฟป่าบนเกาะแคนการูที่ออสเตรเลีย แล้วบังเอิญไปเห็นโคอาล่าตัวหนึ่งนั่งนิ่งทำท่าทางเหมือนต้องการความช่วยเหลืออยู่บนถนน พวกเขาเลยนำน้ำไปให้ ปรากฏว่าไม่ดื่มเลยสักหยด จึงตัดสินใจพามันขึ้นรถ โดยไม่ลืมหาใบยูคาลิปตัสให้มันกินระหว่างทางด้วย แน่นอนว่าเจ้าตัวน้อยเคี้ยวตุยๆอย่างมีความสุข ก่อนจะนำไปส่งที่ต้นไม้ในบริเวณไม่ไกลจากที่พัก โดยเจ้าโคอาล่าแสดงความขอบคุณด้วยการก้ม และยอมให้ลูบหัวแต่โดยดี ก็หวังว่าสุดท้ายน้องจะหาทางกลับบ้านได้โดยสวัสดิภาพนะ ช่วยเหลือวัวกระทิงติดต้นไม้ การช่วยเหลือสัตว์ในบางสถานการณ์ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะ อย่างเช่นกรณีของวัวตัวนี้เกิดพลาดท่าเสียทีหัวถึงไปติดแหงกอยู่ตรงง่ามต้นไม้ซะงั้น ในเมื่อสลัดหัวไม่ออกจึงร้องครวญครางเสียงดังเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ก่อนที่ร่างกายจะอ่อนแอไปมากกว่านี้ ฮีโร่ตัวจริงอย่างนักดับเพลิงกลุ่มนี้ก็โผล่เข้ามาช่วย ด้วยการใช้สายฉีดมาคล้องและค่อยๆดึงขึ้นไป พร้อมๆกับฉีดน้ำกันไม่ให้ตัวอื่นเข้ามายุ่งขณะปฏิบัติการ จนในที่สุดน้องวัวผู้น่าสงสารก็หลุดออกมาจนได้ รอดตายเพราะมนุษย์ช่วยเอาไว้แท้ๆเลย วาฬเพชฌฆาตติดใต้แผ่นน้ำแข็ง เหตุการณ์นี้เกิดนอกชายฝั่งแถบรัสเซียตะวันออก ชาวประมงกลุ่มหนึ่งได้ยินเสียงร้องอันเป็นเอกลักษณ์ดังมาจากใต้พื้นน้ำแข็ง พอเข้าไปดูพบว่าเป็นวาฬเพชฌฆาตหรือวาฬออก้าสี่ตัวติดอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็ง พวกเขาจึงลงไปในน้ำและช่วยกันผลักดันก้อนน้ำแข็งเพื่อให้พื้นที่เปิดออก แต่อีกตัวหนึ่งซึ่งใหญ่กว่าเพื่อนนั้นดูท่าจะช่วยยาก เลยต้องให้เป็นหน้าที่ของทีมกู้ภัยและช่วยเหลือเอาไว้ได้สำเร็จ ถึงจะไม่ได้ทำอะไรเพื่อเป็นการตอบแทน แต่เชื่อว่าคงจดจำวีรกรรมของมนุษย์กลุ่มนี้ไปจนชั่วชีวิตแน่นอน คนงานก่อสร้างช่วยหมียักษ์ เป็นเรื่องธรรมดาที่คนงานก่อสร้างต้องเจออะไรแปลกๆ แต่รอบนี้เจอของใหญ่ ขนดก และขยับได้อย่างน้องหมีตัวเบิ่ม โดยในขณะที่พวกเขากำลังทำงานอยู่ใกล้กับฟาร์มไก่แห่งหนึ่งในตุรกี ก็บังเอิญได้เห็นเจ้าหมีตัวหนึ่งติดอยู่ใต้ชั้นดิน จึงใช้อุปกรณ์ช่วยขุดเจาะจนเป็นโพรง ขณะที่มันเองก็ไม่รอความช่วยเหลืออย่างเดียว พยายามใช้กรงเล็บตะกุยจนเป็นรูโบ และออกมาจนได้ พร้อมกับส่งเสียงคำรามตบท้ายราวกับต้องการขอบคุณ ก่อนจะโกยแนบเข้าป่าไปอย่างรวดเร็ว ให้อาหารลูกหมีขั้วโลก ครั้งหนึ่งในปี สองพันสิบ กลุ่มคนเหล่านี้ไปเยือนทางตอนเหนือของรัสเซีย แล้วบังเอิญไปพบกับลูกหมีขั้วโลก ท่าทางน่าสงสาร ดูหนาวสั่นและส่งเสียงร้องไม่หยุด ราวกับต้องการขอความช่วยเหลือ ชายคนหนึ่งเลยให้ของกินกับมัน แต่ดูเหมือนจะไม่ถูกใจ เลยเดินหนีไปซะงั้น แต่โชคดีที่หลังจากนั้นก็มีคนช่วยเหลือ และพาไปอยู่ในสวนสัตว์มอสโก โดยตั้งชื่อให้ว่า อายอน หวังว่าครั้งนี้จะมีความสุขสักทีนะ โลมาติดเชือก สองหนุ่มนักท่องเที่ยวคู่นี้ขี่เจ็ตสกีไปตามอ่าวบิสเคนตามปกติ แต่จู่ๆหนึ่งในนั้นก็ต้องหยุดทันที เมื่อเห็นโลมาตัวหนึ่งพยายามดิ้นรนว่ายสุดชีวิต โดยส่วนหางของมันติดอยู่กับตะข่ายดักปลา ดิ้นยังไงก็ไม่หลุด คนใจดีสองคนที่มองเห็นโลมาทำท่าทางประหลาด จึงขี่ตรงเข้าไป เมื่อเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโลมา เขาจึงตัดสินใจลงน้ำพร้อมมีดจัดการตัดเชือกจนขาดทำให้เจ้าโลมาผู้น่าสงสารเป็นอิสระอีกครั้งหนึ่ง ดีนะที่มีคนใจดีมาช่วย ไม่งั้นแย่แน่ๆเลย กู้ภัยช่วยเหลือแบดเจอร์ที่ติดอยู่ในคลอง ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าแบดเจอร์สองตัวนี้ไปติดอยู่ในคลองได้อย่างไร แต่ที่แน่ๆ พวกมันกำลังลำบากมาก เพราะปีนขึ้นบันไดไม่ได้ โชคดีที่มีผู้พบเห็นก่อน จึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่กู้ภัย อาร์ เอส พี ซี เอ เข้าไปช่วยเหลือ โดยใช้อุปกรณ์ค่อยๆดึงพวกมันขึ้นมา และอัญเชิญเข้าไปในกล่องสำเร็จ ถึงจะไม่มีโอกาสได้ขอบคุณมนุษย์ด้วยตัวเอง แต่เชื่อว่าในใจของพวกมันคงซาบซึ้งไม่น้อยที่มีคนมาช่วยแหละนะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ